สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบกางเกง ยางยืดหลังนะคะ แล้วก็เป็นกางเกงไม่มีซิปด้วยค่ะนะคะ ก็โครงสร้างของกางเกงคือตัวนี้ค่ะ ที่สร้างในคลิปให้ทุกคนดูนะคะ เป็นเส้นเคมีแบบเป็นเส้นปากกาแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นแพทเทิร์นที่สร้างส่งลูกค้านะคะ เมื่อเราก๊อปแยกออกมาแล้ว เราก็จะได้ชิ้นหน้าชิ้นหลังแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะนี่ชิ้นหน้าชิ้นหลังเมื่อก๊อปแยกออกมาแล้ว ในคลิปจะสอนละเอียดนะคะว่า เนี่ยก็จะมีบินไซส์แบบนี้คือเป็นกางเกงหน้าเรียบหลังยางยืดนะคะ และก็ไม่มีซิป เพราะฉะนั้นอ้อยจะมีสอนการว่าเราจะวัดเอวอย่างไร แล้วดึงยางยืดแบบไหนเพื่อให้ใส่เอวได้พอดีนะคะ ควรหดยางยืดเท่าไหร่ นี่ขอบตัวนี้ก็คือทำให้เลยนะคะ เป็นขอบตรงๆ หรือว่าใครจะใช้ขอบข้างหน้าเป็นขอบโค้งอย่างนี้ก็ได้ และข้างหลังเอาตรงๆ เพราะว่าข้างหลังเราจะใส่ยางยืด เราต้องใช้ตรงๆนะคะ ใช้โค้งไม่ได้นะ ก็สอนละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ อยากรู้ว่าวิธีการสร้างแบบกางเกงตัวนี้สร้างแบบอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า เราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนของการสร้างแบบนะคะ ก็เอวไซส์ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอว34 สะโพก 38 สะโพกเนี่ยเขาวัดมาแบบว่าจากกางเกงที่เขาแบบว่าใส่พอดีแล้วนะ มัน 38 แต่เวลาเราสร้างแบบแล้วอะที่เป็นกางเกงยางยืดอะสะโพกมันต้องมากกว่า 38 อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องดูว่าช่วงขีดของเราเนี่ย ช่วงเอวเนี่ยมันจะต้องให้ได้ 38 ค่ะ ถึงจะสวมสะโพกลงนะคะ ทีนี้เพราะว่าเราไม่มีซิปนั่นเองนะคะ ก็กำหนดอยู่ที่ยาว 30 นิ้ว ทีนี้มาอธิบายว่า 30 นิ้วเนี่ยเขาวัดมารวมขอบนะคะ ทีนี้ขอบตัวนี้อ้อยกำหนดอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างแบบเราจะหักขอบไป 1 นิ้วครึ่งเท่ากับว่ากางเกงตัวนั้นจะเหลือ 28 นิ้วครึ่งค่ะนะคะ ใต้ขอบนะ ทีนี้ เป้าเขาไม่ได้วัดมา อ้อยก็เลยใช้ไซส์มาตรฐานให้ ไซส์มาตรฐานเอวขนาดนี้อยู่ที่ประมาณ 28 นิ้วนะคะ รวมขอบนะ ทีนี้เราจะมีขอบต่างหากนิ้วครึ่งอย่างที่บอกว่ามีขอบนิ้วครึ่ง เพราะฉะนั้นเป้าของเราก็เลยหักไป 3 นิ้วนะคะ ถ้าขอบนิ้วครึ่งหักไป 3 นิ้วนะคะ ก็เหลือ 25 ถ้าใครเอาขอบใหญ่ 1 นิ้วก็หักไป 2 นิ้ว ก็จะต้องสร้างแบบอยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ ตัวนี้อาจจะที่บอกว่าขอบเรานิ้วครึ่ง เราก็จะสร้างเป้าอยู่ที่ 25 นิ้วใต้ขอบค่ะนะคะ ก็มาดูวิธีการสร้างได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ขีดเส้นเอวมาก่อนค่ะ จากริมกระดาษด้านบนวางขนาดไม้บรรทัด แล้วเราจะมาหาเป้ากันค่ะ เป้า 25 นะคะ เป้า 25 ก็เอาไว้เขียนตัวเลขไว้นี่นะ 25 เรามาหาร 2 ค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะ 25 เนี่ยคือหาร 2 หาร 2 เท่ากับเหลือ 12 นิ้วครึ่ง เราจะลบอยู่ที่ลบเพื่อให้เป้าไม่ยานนะคะ อยู่ที่ 2 นิ้วครึ่ง เท่ากับว่ากางเกงตัวเนี้ย เราจะต้องวัดจากเส้นเอวลงมา 10 นิ้วค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ 10 นิ้วนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ10 นิ้วนะคะทีนี้เราจะต้องหาเส้นสะโพกค่ะอ้อยลืมบอกไปว่าตรงนี้เดี๋ยวเราวัดเข้ามาก่อนนะ5 นิ้วค่ะเป็นมาตรฐานเลยนะจากริมกระดาษฝั่งนี้วัดเข้ามา5 นิ้วเพราะเราจะขีดเป้าอยู่ตรงนี้ค่ะขีดตรงมาที่ตรงนี้ตรงเส้นเป้าลึกของเราเนี่ยค่ะนะคะทีนี้เมื่อเราได้เส้นเป้าลึกแล้วเราจะมาหาเส้นสะโพกค่ะวิธีหาเส้นสะโพกก็เป็นมาตรฐานเลยเหมือนกันนะคะจากเส้นเป้าลึกวัดขึ้นมา2 นิ้วครึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเราจะได้เส้นเอวเส้นสะโพกเส้นเป้าลึกนะคะทีนี้จากเส้น5 นิ้วตรงนี้ที่เราวัดเข้ามาน่ะวัดออกมาเขาเรียกว่าการยื่นเป้าหน้าค่ะ1 นิ้วครึ่งค่ะตัวนี้นะคะ1 นิ้วครึ่งได้ตรงจุดนี้จากจุดนี้วัดเข้ามาครึ่งนิ้วนี่แล้วก็ขีดมาตรงเส้นสะโพกค่ะ หลังจากนั้นเราก็โค้งเป้าค่ะ โค้งเป้าหน้า นี่ได้ตรงนี้จากเส้นทะแยงมุมจะอยู่ที่ประมาณ7 ขีดค่ะเนี่ยก็คือวางไว้บรรทัดหรือว่าวาดโค้งยังไงก็ได้ให้จากเส้นนี้ให้มันมาชนกันตรงเส้นนี้ให้มองดูเป็นเส้นไม่หักไม่งอนะคะมองดูเป็นช้อนๆนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้เป้าเรามองดูสวยข้างหน้านะทีนี้เมื่อเราได้การยื่นเป้าชิ้นหน้าแล้วเราจะมายื่นชิ้นหลังกันค่ะชิ้นหลังจะใช้สีนี้นะวัดออกมาค่ะ2 นิ้วครึ่งค่ะ2 นิ้วครึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงที่ไม่ใช่ยางยืดอะเรายื่นได้2 นิ้ว 3 กระเบียดนะคะสำหรับเอว34เนี่ยนะคะเพราะว่าแต่พอเป็นยางยืดเดี๋ยวเราจะขีดช่วงสะโพกอะเขาจะออกเยอะเพราะว่ามันเป็นยางยืดนั่นเองนะคะก็เอาอยู่ที่2 นิ้วครึ่งพอค่ะเมื่อได้2 นิ้วครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดเป้าตรงข้างหลังเลยก็ได้วัดเข้ามาค่ะจากเส้นนี้นะคะจากเส้นครึ่งนิ้วของชิ้นหน้าเนี่ยวัดเป็นชิ้นหลังวัดถัดออกมาอีกนิ้ว1กระเบียด1 นิ้ว1กระเบียดขีดตรงมาตรงเส้นนี้ค่ะ เส้นตรงเป้าลึกนะคะขีดเฉียงมาค่ะ จำดีๆนะถ้าเป็นชิ้นหน้าขีดเฉียงมาตรงเส้นสะโพกถ้าเป็นชิ้นหลังวัดเข้ามา1 นิ้ว 1กระเบียดขีดเฉียงมาตรงเส้นเป้าลึกได้เส้นนี้แล้วค่ะจากเส้นนี้ที่เราวัดลงมาเนี่ยตรงชิ้นหน้าหลังเนี่ยเราวัดลงมาก่อนครึ่งนิ้วค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะรอเส้นกลางก่อนว่า เราจะต้องมาขีดเส้นกลางก่อนเพื่อให้เราจะโค้งเป้าหลังได้นะคะวิธีการหานะคะก็เราจะต้องหาสะโพกก่อนสะโพกตัวนี้อยู่ที่38นะคะเราเอา38หาร4เลยค่ะ38หาร4นะคะตัวนี้เนี่ยเอาก็เขียนไปแล้วนะตัวเลข38หาร4เท่ากับ9นิ้วครึ่งค่ะ เราเอาตัวเลขนี้นะคะ9นิ้วครึ่งค่ะวัดเข้ามาค่ะจากเส้นเป้าหน้านี่นะคะวัดเข้ามาสีน้ำเงินเนี่ยนะ9นิ้วครึ่งได้จุดนี้ นี่ได้ค่ะทีนี้ถ้าเป้าหลังเราวัดไปก็ได้9 นิ้วครึ่งก็ได้วะวัดเข้าไปเลยก็ได้ แต่มันจะมากกว่านี้นะคะนี่อันนี้ก่อนได้ตรงนี้ของชิ้นหลังนะคะ ตรงนี้ชิ้นหลังนะ นี่เราวัดคร่าวๆไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะต้องขีดเฉียงไปอีกนะ เราได้แล้วค่ะ อ้าวจากเป้าหน้านี่ลืมบอกไป ขีดตั้งฉากนี้นิดหนึ่งนะคะเพื่อเอาเส้นตรงนี้มาโค้งแบ่งครึ่งค่ะเพื่อจะได้มีเส้นกลางได้ วัดมา วัดแบ่งครึ่งค่ะได้11นะคะแบ่งครึ่งคือ5 นิ้วครึ่งได้จุดนี้ค่ะ เราก็ขีดมาเส้นกลางเลยค่ะขีดเส้นขนานนะคะวางไว้บรรทัดให้เป็นเส้นขนานแล้วก็ขีดตรงไปเลย นี่ขีดยาวลงไปข้างล่างเลยค่ะตัวนี้จากความยาวอยู่5 ส่วนนะคะใต้ขอบ28 นิ้วครึ่ง วัดมาจากเส้นเอวค่ะ28 นิ้วครึ่ง ได้จุดนี้นะคะ ตรงนี้ขีดไม่ถึงขีดไป ได้จุดนี้นะคะ28 นิ้วครึ่งค่ะ เนี่ยได้เส้นปลายขาแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาดูนี่กัน เนี่ยเราได้เส้นกลางเลยใช่ไหมเราเอาจากเส้นครึ่งนิ้วตรงนี้ค่ะ ขีดเฉียงมาค่ะขีดเฉียงมาตรงเส้นกลางนี่นะคะ นี่จ้ะได้ตรงนี้เราก็มาโค้งค่ะมาโค้งเป้าหลังนะคะ เราก็เอาไม้บรรทัดวางหรือว่าวางยังไงก็ได้ให้เส้นตรงนี้กับตรงนี้เขามองดูเป็นแบบนอนๆหน่อยค่ะเนี่ยนะคะไม่หักเป็นมุมค่ะให้เขามองดูอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะมาแบบนี้ทีนี้ถ้ามันไม่เราก็แต่งได้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้เส้นข้างหลังก็ขึ้นไป เป้ากางเกงข้างหน้าเขาจะลดข้างหลังเขาจะเพิ่มนะคะทีนี้เราจะมาเช็คเอวกันค่ะว่าเอว25เราได้ตรงจุดไหนนะคะ ก่อนจะวัดเอวเราต้องลดลงก่อนข้างหน้าเนี่ยลงครึ่งนิ้วค่ะเขาเรียกว่าเส้นเก็บเอวนะเราจะไม่เอาเส้นจริงเส้นนี้ละ ชิ้นหลังเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ1นิ้วค่ะครึ่งนิ้วหรือ1นิ้วได้ลองเช็คดูก่อนนะคะ ว่า25ตกอยู่ตรงไหนนะคะวัดมาค่ะข้างหน้านะคะ มาได้10 นิ้ว10 นิ้ว1กระเบียดนะคะ10 นิ้ว1กระเบียดมาต่อค่ะ นี่ค่ะได้25ได้จุดนี้ค่ะนะคะได้จุดนี้นะคะทุกคนนี่จ้ะเนี่ยเขาก็จะขึ้นอยู่ที่ประมาณ1นิ้วค่ะ นี่นะคะได้1นิ้วนี่ประมาณนี้ข้างหลังเขาจะสูงลงนะคะ ข้างหลังเขาก็จะสูงขึ้นแบบนี้ค่ะทีนี้เราได้แล้วนะคะทีนี้เราจะมาหานี่การเรามาหาเอวกันนะเอวชิ้นหน้าค่ะเอว34นะคะ เอว34 34หาร4ค่ะ เท่ากับ8ครึ่งค่ะนะคะเราเอาตัวเลข8ครึ่งเนี่ยนะวัดมาค่ะเนี่ยจากเส้นครึ่งนิ้วตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่ลดลงมาเนี่ย วัดมา8นิ้วครึ่งวัดมา เนี่ยนะ8 นิ้วครึ่งคือจุดนี้ค่ะ ขีดเฉียงไปเลยก็ได้เนี่ยจากจุดนี้นะครึ่งนิ้วที่เราวัดเข้าแล้วนะวัดมาตรงนี้เพราะว่าเส้นนี้เราไม่เอาแล้วค่ะนะคะทีนี้เราวัดจากนี้ขึ้นมา8 นิ้วครึ่งได้จุดนี้ค่ะ จุดนี้นะคะทีนี้สะโพกของชิ้นหน้าจะอยู่เส้นนี้นะทีนี้เราจะเห็นว่าเราอยากจะมีเกล็ดหน้าให้เขามองดูมีกระชับนะคะเราบวกเกล็ดหน้าสักประมาณ3กระเบียดนะคะทุกคน ถ้า3กระเบียดนะวัดมา เราก็จะมีแบบว่ามันจะเอ็นๆหน่อยนะลองขีดดูซิมันได้ไหม จะเอาดีไหมเอาไปเถอะนะไม่เป็นไรนะคะนี่ เพราะว่าชิ้นหน้าถ้าเกิดไม่แน่เราขีดไปได้ให้มัน balance หน่อยเพิ่มไปเลยก็ได้เพราะอย่างที่บอกอ่ะเป็นกางเกงยางยืดอ่ะสะโพกมันจะบวกมากกว่าไอ้นี่นะอ่ะขีดมาตรงนี้หน่อยนะคะให้มองดู balance หน่อยนะ นี่ค่ะชิ้นหน้านะคะอ้อยออกนิดนึงอ่ะ ผิดเส้น เนี่ยตรงนี้ค่ะนะคะได้ตรงนี้เอาตรงนี้ไม่เอาแล้วเอามองดูให้ balance กันค่ะ นี่ค่ะทีนี้เราบวกเกล็ดไว้3กระเบียดใช่ไหมเราก็วัดจากเส้นกลางเนี่ยวัดเข้าออกฝั่งละ3ขีดนะคะรวมเป็น6ขีด6ขีดก็คือ3กระเบียดวัดเกล็ดยาวอยู่ที่4นิ้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ได้จุดนี้ค่ะทีนี้เราได้ชิ้นหน้านะคะเราจะมาดูชิ้นหลังกันค่ะชิ้นหลังนี่แหละเราจะต้องขีดแบบไอ้นี่เลยอะทีนี้ขีดยาวไปเลยนะคะทุกคน ขีดยาวไปเลยนะทีนี้เราจะเห็นว่า ชิ้นหน้าของเราอ่ะมันได้ไอ้นี่แล้วใช่ไหมเขียนตัวเลขไว้ดิข้างหน้าเราได้นี่แล้ว แสดงว่าข้างหน้าเนี่ยมัน8นิ้วครึ่งใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยหลังจากที่เย็บเกล็ดแล้วอ่ะคือเราหารไว้ได้8นิ้วครึ่งชิ้นหน้าเมื่อเราตัด2ชิ้นอ่ะจะได้เท่ากับ บวกใช่ไหมบวกอีก8นิ้วครึ่งอ่ะเพราะว่าเราจะตัด2ชิ้นใช่ไหมที่เราทำชิ้นเดียวไงก็เท่ากับ17แล้ว17นิ้วแล้วนะคะชิ้นหน้าเราถูกใช้ไป17นิ้วแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าการสร้างกางเกงถ้าเกิดว่าไม่ ยางยืดไม่มีซิปอ่ะมันจะข้างหลังมันจะต้องยืดเยอะหน่อยเพราะว่าเพื่อให้ผ่านสะโพกได้สะโพกของเราอยู่ที่38นะคะเพราะฉะนั้นเราถูกใช้ไป10ไอ้นี่แล้วใช่ไหม17นิ้วแล้วใช่ไหมเราต้องการ38เท่ากับบวกเท่าไหร่บวกอีก21เนาะเป็น38นะคะเท่ากับว่าชิ้นหลังเนี่ยเราจะต้องเพิ่มอยู่ที่21นิ้วทีนี้21นิ้วเราก็ต้องมาหาร2เพราะว่าเราทำแพทเทิร์นแค่ชิ้นเดียวใช่ไหมแต่เวลาไปวางตัดมันจะได้2ชิ้นนะคะทีนี้เราจะมานี่กัน21หาร2ง่ายยากไหมเนี่ย10นิ้วครึ่งนะคะทุกคนวัดอย่างนี้ยังไงก็ได้นะ10นิ้วครึ่งค่ะเนี่ย เราจะเป็นกางเกงที่ยางยืดแล้วใส่สะโพกได้ค่ะนะคะทีนี้เราขีดเฉียงมาเลยนะ10นิ้วครึ่งค่ะคือจุดนี้นะคะ นี่ค่ะทีนี้สะโพกของเราอยู่ตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวมันจะถูกผ่านมาเนี่ยได้จุดนี้แล้วค่ะเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ถ้าวัดนะ อย่างที่บอกว่ามันจะต้องให้ได้38นะช่วงเอวเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องผ่านสะโพกเราทีนี้เราวัดนะอ้อยจะลองวัดให้ดูนะ8 นิ้วนะคะก็คือได้จุดนี้นะหลังจากที่เราไอ้นี่แล้วเราก็เอา8 นิ้วครึ่งมา8 นิ้วครึ่งมาต่อกับนี่เลยค่ะ เนี่ยได้19ค่ะได้19เมื่อทบอีกเท่าหนึ่งก็จะได้38 38ก็คือเวลาเราใส่กางเกงมันจะเป็นอย่างนี้เราก็ต้องสวมสะโพกลงนะคะยางยืดเมื่อเราใส่แล้วอย่างเอวเรา34เอวเรา34เนาะ เอว34นะ34บางทียางยืดหลังถ้ายืด4 นิ้วมันน้อยไปถ้าเกิดว่ากางเกงตัวนั้นเมื่อเสร็จแล้วเหลือ30อ้อยว่าเสร็จแล้วกางเกงตัวนี้ได้28ก็ได้นะเนี่ย28 นิ้วเอวยางยืดที่ยืดแล้ววัดทั้งหน้าทั้งหลังได้28 นิ้วก็ได้หรือ30 นิ้วก็ได้ดูเอาความต้องดูยางด้วยว่ามันดึง มันอะไรความยืดหยุ่นยางแต่ละยี่ห้อมันไม่เท่ากันนะคะทุกคนลดได้4 นิ้วถึง6 นิ้วนะคะ ถ้าเอวจริงเขา34เนี่ยเนาะถ้าเราลด4 นิ้วก็จะเท่ากับใส่ยางแล้ว เหลือ30แต่ถ้าเกิดเราลดไป6 นิ้วก็เหลือยาง28 นิ้วเราก็จะต้องดูว่ายางข้างหลังเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมันไม่มียางใช่ไหมมันถูกใช้ไป17 นิ้วแล้ว17 นิ้วถ้าเกิดว่าเราเอายาง เราเอา28ใช่ไหม เท่ากับ เหลือ11ถ้ายาง11 นิ้วเหรอ ได้ค่ะทุกคนเนี่ยยาง11 นิ้วตัดยาง11 นิ้วหรือ10 นิ้วครึ่งก็ได้เพราะว่ามันจะเป็นยืดสวยค่ะนะคะจะหดไปพอดีแหละเอาพูดง่ายๆตรงนี้เราได้10 ครึ่งใช่ไหม10 ครึ่งตัดยาง10 นิ้วครึ่งก็ได้นะแบบใส่แล้วมันจะแบบมันจะหยิกสวยหรือว่าตัดยาง11 นิ้วก็ได้นะคะก็คือดูเอานะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทีนี้เราได้แล้วนะเราจะมาหาปลายขากันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวอ้อยมาอธิบายให้ดูอีก ทีนี้เราจะมาดูปลายขาว่าปลายขา20นะ20หาร4นะคะเท่ากับ5 นิ้วนะคะ5 นิ้วเราจะลบ1กระเบียดเหลือ4 นิ้ว3กระเบียดนะคะจากเส้นกลางตัวนี้วัดเข้าออกฝั่งละ4 นิ้ว3กระเบียดค่ะ4 นิ้ว3ฝั่งนี้อันนี้ก็4 นิ้ว3นะคะ นี่ค่ะทีนี้ชิ้นหลังของเราจะต้องออก1 นิ้วค่ะ นี่ขานะของชิ้นหลังชิ้นหน้าจะอยู่ตรงนี้ชิ้นหลังจะอยู่คู่นี้สรุปว่าตรงข้างเนี่ยจะอยู่เส้นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็ขีดมาค่ะเนี่ยจากเส้นสะโพกของเราเนี่ยที่เราขีดตรงชิ้นหน้าเนี่ย มาค่ะ อ้อยว่าเดี๋ยวมันจะเหลือไปไหม ชิ้นหน้ามันจะเหลือไปไหมทุกคนถ้าเกิดเราโค้งเส้นในของเขาอันเดิมเนี่ยไม่ต้องบวกได้ไหมอ่ะลองดูนะมันได้นะมันจะได้ไม่ต้องพองมากนะช่วงสะโพกเราอ่ะจะได้ไม่พองมากนะคะเราก็ขีดผ่านมาก็ได้ค่ะทุกคนปรับแต่งได้นะการทำแพทเทิร์นบางครั้งอ่ะมันไม่ได้เสมอไปนะ นี่นะคะเราได้เราเอาเส้นนี้แหละเอาเส้นนี้แหละเส้นเดิมของเขานี่แหละนะคะอ้อยไม่เอาป่องๆเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะต้องการให้ข้างหน้าเรียบๆนะคะทีนี้เราจะเห็นว่าชิ้นหลังอ่ะมันจะอยู่เส้นนี้มาถึงนี่เลยเราก็ขีดตรงมาได้เลยค่ะทุกคน ขีดตรงมาเลยค่ะ ขีดตรงพุ่งขึ้นไปนี่เลยเนี่ยเข่าเราไม่หานะมันเป็น5ส่วนค่ะแล้วมันเป็นยางยืดด้วยนะ เนี่ยค่ะเนี่ยชิ้นหลังก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เบียดนะเราก็ขีดได้ค่ะ นี่นะคะ มองดูเป็นแบบอย่างเงี้ยก็ได้นะทุกคน เราไม่อยากให้มันพองเราก็ขีดแต่งได้ค่ะจากที่เราขีดตรงๆแล้วอะ เนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าสะโพกตัวเนี้ยมันจะถูกบวกเยอะหน่อยนะเพราะว่าอย่างที่บอกอะเพราะว่า มันจะเท่าไหร่อะเดี๋ยวอ้อยลองวัดดูนะอะถ้าชิ้นหน้านะ ชิ้นหน้าเส้นนี้ ชิ้นหน้าอยู่นี่9 นิ้วครึ่งเราเอา9 นิ้วครึ่งมาต่อกับเส้นสีแดงนี่9 นิ้วครึ่งมาถึงจนเส้นสีแดงฝั่งนี้เนี่ยได้สะโพก40 นิ้วค่ะนะคะก็จะเป็นกางเกงที่หลวมแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอยากจะให้สะโพกแบบว่ามองดูแบบไอเนี้ยเราก็ขีดเข้าได้อีกนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะต้องบานๆหน่อยที่บอกอะแหละเพราะว่าเนี่ยไงอ้อยว่าเอาแค่นี้ไหมพอไหมเพราะเป็นกางเกงเข้ารูปไง นี่นะคะอ้อยว่าเอาแค่นี้ก็พอมั้งเนี่ย มันตลกไหมอะทุกคน มันไม่ตลกหรอกตรงนี้เดี๋ยวมันจะยืดไปมันจะหดเข้าไปอย่างนี้แหละอะแบบนี้แหละแล้วแต่ <laughs> ตรงนี้ โอ้อธิบายยากอะ เดี๋ยวขีดขาในก่อนนะของชิ้นหน้านะ มาขีดตรงมาเลยเนี่ยเพราะมันขาตรงๆนะ นี่จ้ะ ทีนี้เราจะยังไงดี ตรงเนี้ยเราจะขีดตรงอย่างนี้ไม่ได้นะมันเลยเยอะเกินไปนะคะเราก็กะคำนวณคร่าวๆก็ได้นะ อ่ะตักแบ่งครึ่งก็ได้ เดี๋ยวเส้นเข่าเนาะแบ่งครึ่งอ่ะไม่ต้องแบ่งครึ่งเหรอ18 นิ้วครึ่ง เนี่ยคำนวณเอาประมาณเนี้ยกะเอาทุกคนแบบให้ขาตรงเนี้ยมันไอเนี้ยมันเข้ามามันออกแค่1 นิ้วอะนะ เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ ความจริงอ่ะมันต้องวัดแบบเป็นยาวแล้วมาแบ่งเอาแต่นี่อ้อยเอาคำนวณแบบไอ้นี่ไง เนี่ยประมาณนี้แหละนะคะ คือเราให้มันผ่านช่วงนี้ไม่ให้มันเยอะเกินไปนะคะ เราก็ขีดมาขีดโค้งๆหน่อยก็ได้ นะคะจะมากกว่านิ้วหนึ่งก็ได้เนี่ยคือให้มัน balance กันมองดูอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้นะ เนี่ยดูแบบนี้ค่ะตรงนี้อยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะ1นิ้ว1กระเบียดอะไรได้นะตรงนี้สำหรับขาของกางเกงที่มันเป็นเนี่ยค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวอ้อยลองตัดให้ดูนะเพราะอ้อยจะต้องก๊อปแบบให้เขานะ เดี๋ยว ตัดทุกคนจะได้มองเห็นภาพนะคะเดี๋ยวอ้อยไปก๊อปก่อนนะ เดี๋ยวตัดให้ดูก่อนเดี๋ยวจะได้อธิบายเรื่องยางยืดเนี่ยทุกคนเข้าใจไหมที่อ้อยอธิบายไปอ่ะ อ้อยก็ว่าอธิบายเข้าใจอยู่นะ อย่างที่บอกอะไร คือข้างหลังมันเยอะเห็นปะ พูดง่ายๆข้างหลังเนี่ยเวลาเราตัดยางอ่ะตรงเนี้ยเท่าไหร่อ่ะเอาตัดยาง ตรงเนี้ยเท่าไหร่อ่ะยางเอาครึ่งหนึ่งอ่ะนะคะ ตัดมา ตรงเส้นนี้ ชิ้นหน้าไว้นี่หน่อยนะเก็บหน่อยค่ะจากเส้นนี้นะคะเอาไม่ให้เป้าเขาหย่อนนะเก็บกินนิดหนึ่ง นี่นะคะทุกคนอาจจะบอกว่าอ้าวเป้าหลังของเราอ่ะมันวัดพอดีแล้วไม่เป็นไรนะการเก็บข้างหน้าเนี่ยมันทำให้บอกว่าหลังจากที่เราสร้างเราเช็คเรียบร้อยเท่ากับเป้าจริงแล้วเรามาถึงมาเก็บอันเนี้ยเพื่อให้ไม่เกิดปัญหาในการเป้าหย่อนนะคะต่อให้เราเป็นกางเกงที่มันไม่ใช่ ยางยืดเราก็ทำให้มันสวยได้ค่ะนะคะพอไม่ใช่กางเกงนอนนะเนาะถ้ากางเกงนอนไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะ เอานี่ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะตัดมาตามเนี้ยค่ะสีแดงนะคะตรงนี้ก็เป้าหน้าเขาจะสูงกว่านิดนึงเนี่ยนะคะแบบนี้ เราก็ตัดมา นี่นะคะข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องพับเก็บเขานะแล้วก็ขีดแต่งเอวให้สวยๆเลยค่ะให้เขาโค้งๆนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะมนๆมาที่ตรงเอวที่เดิมนะตรงนี้จ้ะเวลาเราก๊อปเราก็ก๊อปเส้นเนี่ยที่ว่าเราขีดแต่งแล้วค่ะเนี่ยโครงกางเกงก็จะแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้สะโพกมันมากเกินไปข้างตรงนี้มันจะชี้เพราะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเวลาถูกใส่ยางมันก็จะห่อเข้าไปค่ะทุกคนเราไม่ต้องกลัวว่าตรงนี้มันจะมองดูรีบๆนะคือถ้าเราทำแบบขีดตรงๆมากเกินไปอ่ะมันจะพองมากเกินไปสะโพกอ่ะสำหรับใครที่ชอบใส่แบบทรงสวยๆอ่ะนะ เป็นแบบนี้จ้ะเวลาชิ้นหน้านะคะเวลาเรา ชิ้นหน้าเราตัดชิ้นหน้าถ้าเกิดเราใช้ชิ้นนี้ตัดเลยอ่ะเราปิดไปแต่เวลาเราชิ้นหลังเราก็เปิดนะคะแต่นี่เดี๋ยวอ้อยไปก๊อปก่อนนะไปก๊อปแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่อ้อยก๊อปเสร็จแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้อ้อยก็ก๊อปแบบเสร็จแล้วนะคะนี่จาก pattern ตัวนี้นะคะเมื่อก๊อปแบบออกมาแล้ว เมื่อก๊อปแบบออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะมีชิ้นหน้าชิ้นหลังแบบนี้นะคะนี่เวลาเราก๊อปแบบนะคะก็อย่างที่บอกว่าชิ้นหน้าเนี่ยเราก๊อปเนี่ยสองเส้นเนี่ยก๊อปไปด้วยพอหลังจากนั้นเราก็ก๊อปลงไปก่อนพอก๊อปเสร็จปุ๊บเราก็ถึงมา แปะสกอตเทปติดไปเลยนะคะสำหรับชิ้นหน้าก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้อ้อยก็จะบอกว่าเวลาการก๊อปนะคะก็คือเราก๊อปเส้นกลางเส้นสะโพกเส้นเป้าแล้วก็เส้นเนี่ยตรงนี้นะคะแต่ตรงนี้อ้อยยังไม่ตัดอ้อยจะให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะคะว่าทีนี้เดี๋ยวดูชิ้นหน้าก่อน ชิ้นหน้าแบบนี้นะคะนี่ก็วาดกระเป๋าให้แล้วค่ะเนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาเราก๊อปมาถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงที่มันแบบเป็นยางยืดอะช่วงเนี้ยเวลาเราเข้าข้างอาจจะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเมื่อเราก๊อปแยกออกมาแล้วนะคะหรือถ้าเราไม่ก๊อปแยกเราก็ต้องวัดตรงนี้ให้ได้กันเนี่ยเส้นในกับเส้นนอกเนี่ยต้องให้ได้เท่ากันค่ะอย่างตัวนี้ก๊อปออกมาแล้วอ่ะเส้นแรกของเขาจะอยู่เส้นนี้ค่ะแต่ว่าก็จะใช้เนี่ยแบบหลังจากที่เราก๊อปแล้วอย่างที่บอกอ่ะคือข้างหลังเขาจะชี้ๆในขณะที่ข้างหน้าเขาจะตรงๆอ่ะเวลาเราเข้าเขาอาจจะไม่พอดีนะคะเราก็วัดเช็คค่ะช่วงชายเนี่ยปลายขาเนี่ยกับช่วงสะโพกช่วงเป้านะคะเนี่ยได้ตรงไหนเราก็จับเป็นแบบนี้ค่ะนะคะเนี่ยเราก็จะได้เส้นเนี้ยจะต่ำลงมาสักประมาณ1 กระเบียดค่ะเราก็เอาเส้นนี้เลยค่ะเส้นที่เราก๊อปมาอันแรกไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปเข้าตะเข็บข้างเขาจะไม่เท่ากันค่ะ เราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก๊อปออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะนี่แบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีขอบนะคะอย่างที่บอกว่าขอบนี้อ้อยก็ตัดมาให้เป็นแบบขอบตรงๆเลยค่ะ ก็ไปวางตัดแบบนี้นะคะวางแบเลยแล้วก็เผื่อตะเข็บบนล่างครึ่งนิ้วนะคะเนี่ยก็จะได้มาเป็นขอบตรงๆแบบนี้ค่ะเราก็จะใส่ยางยืดแบบนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ก็คือ ตรงนี้แบ่งครึ่งอยู่นี่เนาะ นี่นะคะนี่อันนี้อ้อยแผ่มาให้เลยนะ38 นิ้วเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เราก็จะได้ขอบแบบนี้ค่ะ ได้ขอบแบบนี้มานะคะ เนี่ยจ้ะเนี่ยหน้าหลังแบบเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยก็จะพับไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็ได้อะนี่แบบนี้นะคะเนี่ยเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยก็จะเผื่อไปอีกเท่าหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยเราได้อยู่ที่38 นิ้วค่ะเนี่ยขอบยาวนะคะเนี่ยก็ แบบ นิ้วครึ่งอ่ะเราแผ่ออกมานะคะแล้วก็ตัดกาวบนล่างค่ะ วางตัดเป็นผ้าตรงๆแล้วเราก็ใส่ยางยืดข้างหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยที่เราเย็บเก็บแล้วอ่ะจะได้เท่ากับ17 นิ้วนะคะเราก็ตัดยางเท่านี้ก็ได้ค่ะนะคะก็จะใส่ได้พอดีเนี่ยอย่างตรงเนี้ยตัดยางอยู่ที่เนี่ยครึ่งหนึ่งของ ตะเข็บเนี่ย1ตะเข็บตรงเนี้ยเนี่ยได้10 นิ้วครึ่งแล้วตัดตรงนี้ก็ได้ค่ะจะใส่เอวได้พอดีนะคะก็อย่างที่ว่าอธิบายไปค่ะว่า17 นิ้วบวกอีก11 นิ้วครึ่งก็เป็น28 นิ้วครึ่งค่ะก็ได้นะคะ28 นิ้วครึ่งใครอยากจะได้แบบหลวมๆกว่านี้ก็เอามากกว่านี้สัก12 นิ้วก็ได้ค่ะ12 นิ้วก็รวมกันนี่เป็น อีก17นิ้วก็เป็น29นิ้วนะคะก็เท่ากับว่ายางตัวนั้นจะหดไป5นิ้วจากเอวจริงนะคะเพราะเอวจริง34นะคะวิธีการหานี่นะคะสำหรับว่าใครที่จะทำยางยืดแบบนี้นะคะอ้อยอธิบายนิดหนึ่งว่าท่านสะโพกของเราสะโพกจริงเราอยู่ที่36นะคะเราจะบวกเผื่อรวมอยู่ที่1นิ้วหรือ2นิ้วก็ได้ถ้าใครจะเอา2นิ้วสะโพกตัวนั้นจะต้องได้38เพราะอย่างที่บอกเวลาเรานุ่งเราจะต้องผ่านช่วงเอวเราจะต้องผ่านสะโพกให้ได้เพราะเราไม่มีซิปนั่นเองนะคะถ้าใครจะเอา1นิ้วก็ได้37ก็ได้แต่เวลานุ่งมันก็จะดึงนิดหน่อยมันก็จะได้นะคะแต่ว่ามันจะนุ่งเวลาเราดึงขึ้นมันจะไม่สบายเพราะเราเผื่อแค่นิ้วเดียวนะคะช่วงสะโพกนะคะช่วงเอวของเราตรงเนี้ยมันไม่ได้นะก็อย่างที่บอกกันแหละ ก็เป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นแพทเทิร์นหน้าหลังแบบนี้ค่ะก็อ้อยก็จะมีแพทเทิร์นกระเป๋าให้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเอาแบบกระชับนะคะก็อ้อยก็จะทำขอบให้ต่างหากอีกชิ้นหนึ่งค่ะเป็นขอบโค้งนิดๆนะคะเนี่ยสำหรับชิ้นหน้านะคะเราก็จะได้ขอบโค้งแบบนี้วิธีการทำขอบโค้งนะคะเราจะใช้ไม้บรรทัดโค้งเอาก็ได้เหมือนกับที่เราทำแบบที่อ้อยเคยสอนไป ว่าทำการขอบโค้งพวกกางเกงกระโปรงเราใช้เลข7แต่ตัวนี้อ้อยจะใช้แบบนี้ง่ายๆเอาเลยนะก็ได้เหมือนกันค่ะเราก็พับเก็บแบบนี้นะคะแล้วเราก็ก๊อปมาก๊อปตรงนี้นะคะ ก๊อปแบบนี้ค่ะก๊อปเส้นล่างขึ้นมาแล้วก็วัดขึ้นมาใหญ่1นิ้วครึ่งนะคะเราตรงนี้เราก็เอาเสร็จแล้วเราก็เอาแกะออกมาแล้วเราก็ตรงเนี้ยเราก็ขีดตรงขึ้นไปที่เป็นกลางหน้าเนี่ยแล้วเราก็ไปทบที่กระดาษค่ะเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ขอบข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าขอบข้างหน้าของเรามันไม่ยางยืดเราต้องการให้โอบเอวเราก็ใช้แบบนี้แต่เราจะต้องตัด2ชิ้นเพราะว่าเขาไม่เป็นตรงๆเหมือนอย่างนี้ไง นะคะไม่เป็นตรงๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัด2ชิ้นก็เท่ากับว่าขอบตรงเนี้ยเราก็ใช้แค่ชิ้นหลังเราก็ตัดทิ้งไปอันนี้นะคะตัดใช้แค่ชิ้นหลังพอนะคะก็เนี่ยแหละค่ะสำหรับขั้นตอนของการสร้างนะคะอ้อยก็อธิบายละเอียดอยู่นะเนี่ย ขัดเหลือตรงไหนก็เดี๋ยวอ้อยมาเตือนให้ในคลิปหลังแล้วกันนะคะก็ยังมีสร้างเรื่อยๆค่ะสำหรับกางเกงนะคะก็เป็นไซส์ที่ลูกค้าสั่งมาค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งสร้างแบบก็ติดต่ออ้อยมาได้นะคะอ้อยมีเพจแล้วค่ะก็เพจวาสนาสอนตัดสอนเย็บค่ะก็ทักมาทางข้อความนะคะการทักทางข้อความหมายถึงความเป็นส่วนตัวเวลาเราให้เลขที่ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือชื่อที่อยู่ก็จะเป็นส่วนตัวนะคะถ้าเกิดว่าใครมาดูคลิปช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บหรือว่าคลิปทาง YouTube วาสนาสอนตัดสอนเย็บก็ทักถามใต้คลิปได้ค่ะเดี๋ยวอ้อยให้ช่องทางติดต่อไว้นะคะมีหลายอย่างค่ะหรือว่าใครจะคลิกไปที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็มีนะคะทาง YouTube อ่ะอ้อยก็มีลงทั้ง LINE เราจิ้ม LINE เข้ามาได้เลยค่ะอ้อยวางลิงก์ไว้ให้แล้วนะทั้งเพจทั้ง Facebook ส่วนตัวค่ะนะคะก็ทักถามมาได้ค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปหน้าก็ยังมีแบบกางเกงอีกเยอะเลยค่ะที่ อ้อยจะทำขา5ส่วนที่เป็นไซส์แบบว่าเป็นกางเกงขอบในตัวนะคะมี5 6อีกประมาณ10กว่าตัวเลยค่ะนะคะเดี๋ยวอ้อยก็จะดูนะคะว่าจะลงตัวไหนได้นะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อเดี๋ยวสำหรับใครที่สนใจอยากไอ้นี่อยากขีดนี่นะเดี๋ยวอ้อยขีดให้ดูนะคะว่าขีดแบบว่าเอวเนาะเป็นกระเป๋าข้างตรงนี้ค่ะเราก็วัดจากตะเข็บข้างของชิ้นหน้าเนี่ยค่ะวัดเข้ามา1 นิ้วครึ่งค่ะแล้วเอาปากกระเป๋าใหญ่6นิ้วหรือ5นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะนะคะเราเอาตรงนี้ก่อนนะอ่ะเราจะขีดทื่อๆแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยขีดตรงๆมาเลยก็ได้แต่ว่าจะใช้ไม้บรรทัดโค้งนิดนึง เนี่ยค่ะก็จะได้มาเป็นแบบนี้เราก็จะได้ปากกระเป๋าแบบนี้นะคะและอยากได้ถุงกระเป๋าใหญ่เท่าไหร่นะคะอ้อยก็จะเอาอยู่ที่ประมาณ11นิ้วค่ะมองดูค่ะว่าให้มองดูเป็นแบบเราใส่แล้วของมันไม่ร่วงไม่หล่นแล้วแต่ใครจะเอาเลยค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะส่วนตรงนี้ก็เอาตรงอยู่ที่ตรงนี้ค่ะเอาใหญ่หน่อยนะคะเราก็จะล้วงได้ค่ะ นะคะใครจะเอาตรงนี้ไม่โค้งงอก็ได้หรือว่าจะเอาตรงๆก็ได้แต่การเอาตรงๆอ่ะเราจะต้องเย็บตะเข็บดีๆไม่งั้นอ่ะ ส่วนมากตรงๆอ่ะจะเป็นกางเกงที่ตะเข็บแบบประมาณ1เซนอ่ะจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเราไปตัดเองที่เป็นตะเข็บใหญ่ๆนะคะเป็นนิ้วอ่ะมันจะเกิดปัญหาเพราะว่ามันจะล้างค่ะตรงนี้นะคะอ้อยก็จะใช้วิธีในการที่จะทำแบบโค้งๆแบบนี้ตะเข็บของเขาก็จะอยู่แค่ตรงนี้จะมองดูง่ายกว่าค่ะนี่คือ ข้อสุดท้ายแล้วนะที่อ้อยทำแบบเสริมให้นะคะก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า